กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 7 และรอง 1 นะคะ งวดนี้เด่น 7 ที่แอดให้เข้าหน่อยเฉพาะกิจ 2 ตัวล่าง 7 1 นะคะ สรุปเลขเด่นงวดนี้เข้าแค่หน่อยเดียวนะคะ FC เรามาดูในส่วนของเลขรองนะคะ เลขรองที่แอดให้ก็คือรอง 1 งวดนี้เข้าหน่อยเฉพาะกิจเหมือนเดิมค่ะ 2 ตัวล่าง 7 1 แล้วก็ยังเข้าหน่อยปกติ 2 ตัวบน 1 3 แล้วก็ยังเข้าหน่อยสุดท้ายนะคะ ก็คือหน่อย VIP 2 ตัวล่าง 1 2 แล้วยังเข้า 2 ตัวบน 1 0 ด้วยนะคะ ในส่วนของหน่อย VIP เนี่ยเลขรองเข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะ ผลสรุปของเลขรองเนี่ยเข้าทั้งหมด 3 นอยด้วยกันนะคะ งวดนี้ทั้งเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ก็เข้าไปทั้งหมด 3 นอยด้วยกันนะคะ FC ท่านใดที่เป็นสายลูดหรือสายวิ่งแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ไป เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างค่ะ งวดนี้ตัวเจาะที่แอดให้ก็คือ 1 7 นะคะ ก็เข้าหน่อยเฉพาะกิจ 2 ตัวล่าง 7 1 นะคะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้ก็คือ 1 3 อันนี้ก็เข้าหน่อยปกติ 2 ตัวบน 1 3 หน่อยนี้ก็คือเข้าตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเจาะสุดท้ายที่แอดให้ก็คือ 0 1 อันนี้ก็เข้า 2 ตัวบนนอย VIP นะคะ 1 0 นะคะ สรุปตัวเจาะที่แอดให้นะคะ เข้าไปทั้งหมด 3 นอยด้วยกันนะคะสำหรับตัวเจาะงวดนี้ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ FC ที่ถูกรางวัลนะคะ แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัวงวดนี้ก็หลุดนะคะ แต่ก็หลุดแบบเฉียดไปเฉียดมาเหมือนเดิมค่ะ อย่างงวดนี้นะคะ 3 ตัวที่แอดให้ก็จะมี 901 กับ 017 ใช่ไหมคะ แต่ผลหวยนอย VIP ออก 810 ก็ผิดไปแต้มเดียวนะคะ ซึ่งถ้า FC สังเกตเนี่ยตัวเจาะที่แอดให้อ่ะ จะผิดไปประมาณแต้มหนึ่งอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปเข้านอยไหนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยค่ะ แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้ FC ได้ติดตามรับชมกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 4 รอง 8 ตัวเจาะ 0 8 1 8 2 8 3 4 4 1 4 5 4 6 5 6 8 4 และ 8 8 ชุด 3 ตัว 4 8 4 1 2 8 8 3 4 และ 3 4 1 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ